สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch ไฟว์ ครับ วันนี้ผมก๊อฟ Catch ไฟว์ ครับ จะมาแนะนำเทคนิควิธีการเพิ่มผู้ดูแลหรือแอดมินแฟนเพจนะครับในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ เพราะว่าทาง Facebook เนี่ยมีการปรับเปลี่ยนนะครับเมนูบางคนอาจจะต้องการเพิ่มนะครับเพจในส่วนของตัวผู้ดูแลแอดมินแล้วเอ๊ะหาเครื่องไม้เครื่องมือไม่เจอไม่รู้วิธีการเพิ่มเพิ่มยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการเพิ่มกันดีกว่าครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการเพิ่มแอดมินแฟนเพจนะครับหรือผู้ดูแลนะครับในแฟนเพจนะครับปัจจุบันในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยทาง Facebook เนี่ยมีการปรับเปลี่ยนพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับ กดไปที่ Facebook ครับ แล้วเราเข้ามาที่เมนูนะครับในรูปโปรไฟล์ของเรานะครับ เพื่อที่เราจะเข้าไปในส่วนของหน้าเพจที่เราต้องการนะครับ กดเข้าไปครับนะครับพอเรากดเข้ามานะครับ เราจะเห็นว่าตัวดูโปรไฟล์ทั้งหมดนะครับ ดูโปรไฟล์ทั้งหมดนะครับ กดลงไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปเลือกเพจของเราที่เราต้องการนะครับ ในการเพิ่มแอดมินนะครับ ก็เป็นเพจสมมติว่าเป็น Catch ไฟว์ นะครับ กดเข้าไปครับ จากนั้นนะครับให้เรามาที่เมนูอีกครั้งครับ เมนูนะครับ แล้วเลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมา มาที่หัวข้อการตั้งค่าความเป็นส่วนตัว การตั้งค่าความเป็นส่วนตัวนะครับ กดเข้าไปครับ จากนั้นก็กดมาที่หัวข้อการตั้งค่าครับ การตั้งค่า ซึ่งพอเรากดมาที่การตั้งค่าเราจะงงตรงนี้ฮะ เพราะว่าเดิมเนี่ยจะมีเมนูเยอะแยะไปหมดเลยถูกไหมครับ แต่ตอนนี้กลายเป็นว่าไม่มีแล้ว มีเมนูแค่สามเมนู เอ๊ะ จะไปทำยังไงต่อนะครับ ให้เรากดมาที่หัวข้อการตั้งค่าสำหรับ Catch ไฟว์ นะครับ หรือสำหรับเพจของเรานะครับ ตรงนี้นะครับ เมนูแรกตรงนี้กดเข้าไปครับ พอเรากดเข้ามานะครับ ให้เราเลื่อนลงมานะครับ มาที่หัวข้อประสบการณ์เพจแบบใหม่นะครับ ประสบการณ์เพจแบบใหม่นะครับ การเข้าถึงเพจครับ การเข้าถึงเพจ คืออันนี้นะครับ ในส่วนของการที่เราจะเพิ่มแอดมินนะครับ ก็กดเข้าไปครับ ก็คือเราสามารถไปเชิญนะครับ เพื่อนนะครับ ก่อนจะเชิญนะครับ ก็ต้องอันย้ำนิดนึงนะครับ คนที่เราจะเชิญมาเป็นผู้ดูแลได้นะครับ เขาจะต้องเป็นเพื่อนเราแล้วนะครับ ถ้าเขาไม่เป็นเพื่อนเนี่ย จะไม่สามารถเชิญได้หรือค้นหาไม่เจอนะครับ อ่าเรากดเพิ่มใหม่ครับ กด จากนั้นนะครับ ก็ให้กดถัดไปครับ แล้วก็พิมพ์ค้นหาชื่อเพื่อนเราครับ สมมตินี่เจอแล้วนะครับ อ่าพี่ก๊อฟก็ติ๊กลงไปนะครับ ต่อมานะครับก็คือเราเนี่ยจะให้สิทธิ์เขาเข้าถึงอะไรบ้างนะครับ เราสามารถตั้งค่าตรงนี้ได้นะครับ เนี่ยนะครับ ก็คือสิทธิ์ที่เราต้องการให้เขาเข้าถึงเนี่ยนะครับ อนุญาตให้บุคคลนี้มีสิทธิ์การควบคุมโดยสมบูรณ์หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็คือถ้าเกิดเราอนุญาตตรงนี้ก็คือเขาสามารถเป็นแอดมินเท่ากับเราได้เลยนะครับ อันนี้เนี่ยครับอ่านให้ดีก่อนนะ ทุกคนทุกคนที่มีสิทธิ์ในการควบคุมโดยสมบูรณ์จะสามารถมอบสิทธิ์ให้กับผู้อื่นได้ ลบบุคคลออกจากเพจได้ รวมถึงคุณหรือลบเพจได้นะครับ อันนี้สำคัญตรงนี้นะ ถ้าเราไม่ติ๊กนะครับ ก็หมายความว่าเขายังได้สิทธิ์ที่ยังไม่สมบูรณ์ คือยังไม่สามารถลบเราออกได้นะครับ แต่ถ้าเราไปติ๊กตรงนี้ เขาสามารถใช้สิทธิ์นี้ได้เลยนะครับถ้าเราเลือกแบบว่าเทียบเท่าเลยนะ ก็กดตรงนี้แล้วก็ใช้สิทธิ์เข้าถึงนะครับ คราวนี้ก็ต้องยืนยันรหัสผ่านครับ เมื่อเราเพิ่มเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทาง Facebook ก็จะบอกเนี่ยเรากำลังส่งคำเชิญไปนะครับ และอายุในคำเชิญเนี่ยจะหมดภายระยะเวลา สามสิบ วันนะครับ ซึ่งทางในส่วนของคนที่เราส่งเชิญไปเนี่ยก็ให้เขาเปิดดู Facebook นะครับ ว่ามันจะมีคำเชิญแจ้งเตือนไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอีเมล หรือในส่วนของตัว แจ้งเตือนในส่วนของแอป ในส่วนของ Facebook นะครับ พอพอได้รับในส่วนของการแจ้งเตือนแล้วก็ให้คุณกดยอมรับนะครับ นี่คือขั้นตอนในการเพิ่มนะครับแอดมินนะครับผู้ดูแลเพจนะครับของ Facebook ใครที่ต้องการเพิ่มนะครับผู้ช่วยในการดูแลแฟนเพจนะครับลองนำเทคนิคนี้ไปใช้งานกันดูนะครับ แล้วนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ครับ หากอยากสนับสนุนเรานะครับสามารถกด Super Thanks นะครับเพื่อเป็นทุนทรัพย์นะครับในการพัฒนาคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch five ครับ